สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่นะครับสามนะครับผมเดือนเก้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสามนอยเช่นเคยนะครับผมสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆก็ลงไปใน ไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดเป็นมัดรวมนะครับเนาะเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมมาแค่ตัววิ่งรูดนะครับพี่ก็คือวิ่งรูดที่ห้านะครับเมื่อวานนี้ ส่วนตัวเจาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ ก็สำหรับนะครับในโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายวันนี้ผมให้เด่นไปที่นะครับ ให้เด่นไปที่สามนะครับ แล้วก็เก้านะครับ สายวิ่งลูดนะครับผมให้ไปที่เก้านะครับเน้นไปที่รอบ พิเศษนะครับ เน้นไปที่รอบพิเศษนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับท่านใดที่ทุนเยอะนะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางตั้งแต่รอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี ได้นะครับแต่ว่าในสูตรนี้ผมจะเน้นในรอบพิเศษนะครับ เด่นสามนะครับก็จะมี สามสองนะครับ สามห้า สามเจ็ด สามเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า แล้วก็เก้าแปดนะครับผม ส่วนสายเจาะนะครับพี่ๆสายเจาะนะครับ วันนี้ขอให้มาตรงๆก็แล้วกันเนาะสายเจาะนะครับผม ก็ให้ไปที่นะครับสามเจ็ดนะครับ สามสอง เก้าห้า เก้าศูนย์นะครับพี่ๆสลับตัวเจาะเนาะสามสอง สามเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าห้านะครับสายเจาะนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยที่ผมจะให้ไปนะครับ ก็จะเป็นในที่เลขสามนะครับพี่ ก็จะเป็นสาม สาม สองนะครับ สามเก้าศูนย์ นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก็แนวทางที่ผมให้ไปวันนี้นะครับก็ขอให้มานะครับพี่ๆเนาะขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี มีโชคกันทุกๆคนนะครับผมถ้าเกิดพูดผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะนะครับสำหรับไลน์นี้กราบสวัสดีครับ